เรื่องของเรื่องคือเห็นเขาฮิตทำ vlog อยากทำบ้าง vlog vlog ก็เป็นเหมือนกับ Daily รูปภาพ Daily ภาพเคลื่อนไหว ก็ทำกับเขามั่งแล้วอยาก test iPhone ด้วย ผลปรากฏว่า iPhone นี่มีปัญหาเรื่องเสียงพอสมควร ก็เลยถ่ายบันทึก ตัวเองเดินแล้ว ส่วนตัวก็คือวันนี้เริ่มหันมาใช้เป้มันจะได้คล่องตัวขึ้นมือว่างขึ้นเยอะ โอ้มือที่ใช้ถือ iPhone นี่ไม่ง่ายเลย ทั้งถือทั้งเดิน กลับหัวกลับหาง ใช้ iPhone ถ่าย vlog นี่ไม่ง่าย ตอนท้ายเนี่ยจะเห็นเรื่องเสียง ที่ ambient ดังมาก ก็เลยงงว่าเอ๊ะเราไปดู vlog ของหลายๆคนของฝรั่งของคนที่เราชอบดูเนี่ย เสียงมันดีกว่านี้แสดงว่า เห็นแล้วแหละเขาไม่ได้ใช้ iPhone ทำแต่ว่าก็งงว่ากล้องที่เขาใช้ทำไมเสียง ambient มันถึงไม่เป็นอย่างนี้ คงต้องหาทางกันต่อไป อันนี้ผมก็ ถือว่าเป็นการ test ทำ vlog ไปตามภาษาคนบ้าอยากลองทำนู่นทำนี่นะครับ ก็เดี๋ยวถ้า มีวิธี production ที่ดีกว่านี้เดี๋ยวจะได้เอามาอวดกันนะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นการ test vlog วันแรกของผมก็แล้วกัน เดี๋ยวว่ากัน
เป็นการซ้อมทำ vlog แบบงงๆ ใช้ iPhone นี่ยากเหมือนนะ แต่จริงๆใช้อะไรมันก็ไม่ง่ายนะ อันนี้ลองทำดูครับวันนี้ อยากจะเล่าแค่เรื่องซื้อเป้มา เพราะว่าอากาศ ใช้ชีวิตให้มัน คล่องตัวหน่อย อันนี้ก็ถือว่าทดลองเสียงไปด้วยในตัว เดี๋ยวมาดูกันว่าชีวิตทำ vlog มันจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้ถือว่าทดลองก่อน